แล้วก็เป็นที่ปรึกษากฎหมาย พระราชโสพลนะฮะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวร สายตรงมาที่นี่เลย ถึงแน่นอนนะครับสายธรรมยุทธ์นะฮะ
สายธรรมยุทธ์
แล้วก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายวัดเทพลีลาวัดหลวงนะฮะเป็นที่ปรึกษากฎหมาย วัดสามัคคีธรรมแล้วก็เป็นประธานกรรมการวัดถ้ำโพธิสัตว์เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมมาเนี่ย ครบเลยพวกคุณจะได้ครบเลย ทุกอย่างครบหมดเลยแล้วผมได้ทั้งมหานิกายแล้วก็ ธรรมยุทธ์และที่สำคัญผมบวชมาสี่ครั้งแล้ว แล้วบวชได้หนึ่งพรรษาด้วย เพราะฉะนั้นเวลาผมพูดออกสื่อเนี่ย จะเห็นได้ว่าผมมีทั้งทางโลกและทางธรรม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วผมอยากจะบอกกับทุกคนนะครับว่า ยังไงวันนี้ก็ต้องให้นักข่าวเข้ามา หลังจากที่เราประชุมแล้วเนี่ยเพราะว่าอะไรครับหลวงปู่เนี่ย มันเกิดจากสื่อ ชื่อเสียงหลวงปู่เสียมันเกิดจากสื่อ เพราะฉะนั้นต้องให้สื่อแก้ ผมเนี่ยเป็นสื่อผมเข้าใจเพราะเราเรียนมา วันนี้เนี่ยจะเป็นการแก้ข่าวของหลวงปู่ โดยผ่านทางทุกท่านเนี่ยให้ข้อมูลผม เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะประกาศในเรื่องของ ผมเนี่ยจะช่วยจรรโลงพระพุทธศาสนาไปนู่นเลย ว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้าหมอปลาหรือใครก็ตามเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้แต่ละวัดจะทำยังไง ซึ่ง เราก็บอกให้ว่าต่อไปเนี่ยวัดต่างๆเนี่ยท่านรู้ไหมครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการสงฆ์เนี่ย เขาพูดกับผมว่ายังไงเขาสาธุการหมดเลยนะ คนอื่นเอาไม่อยู่นะ เอาไม่อยู่กับผมนะแต่ผมเอาอยู่เพราะว่าอะไร เหตุที่เอาอยู่เพราะว่าเราไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังเลยไงเราเป็นคนปฏิบัติกรรมฐาน ผมเป็นสายกรรมฐานนะ อาจารย์องค์แรกของผมก็หลวงพ่อสันติสายหลวงพ่อสังวานที่สุพรรณบุรีองค์ที่สองก็หลวงพ่อประจักษ์ ที่ดอยสะเก็ด สำนักปฏิบัติธรรมตานังเลนังองค์ที่สามก็จะเป็นหลวงปู่แสงนี่แหละ เพราะฉะนั้นผมจึงเป็น คนสายกรรมฐานโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ทรัพย์รู้จักผมมาเป็นสิบปีแล้วนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าอาจารย์ผมไม่รู้ว่า อาจารย์ทรัพย์เนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แสงแต่พอ
ครับตั้งแต่เป็นเนรอายุสิบแปดครับ
อ่าแต่
ตั้งแต่เป็นเณรครับ
ผมคนร้อยเอ็ดครับ
แต่ รู้จักกันมานานแล้ว
ใช่
ครับ
แต่พอเราดูคลิปอ่ะพอดีผม ผมทำคดีมังกรฟ้าที่ชนะคดีที่ท่านเห็นนั่นแหละ ผมโพสต์วันเดียวกันเลยดังคู่ไปเลย ปรากฏว่าคือผมมานั่งดูนี่ว่าเอ๊ะคนนั้นโพสต์คนนี้โพสต์หมอลักษณ์โพสต์คนนู้นโพสต์ มันไม่มีอับกับเพื่อมอะไรเลยมันนิ่งเลยนะ
โทรไปพอดี
เออ นิ่งเลยนะพอผมเห็นท่านเนี่ยผมน้ำตาร่วงเลยนะทุกคนน้ำตาไหลหมดเลยนะ
ใช่ครับ
เอ๊ะทำไมทำกับท่านอย่างนี้เอ๊ะอย่างหนึ่งเราเป็นทนาย โรคอัลไซเมอร์เนี่ยเรารู้มันมีระดับหนึ่งระดับสองสามสี่เรารู้นะแต่ว่าเราไม่ได้สัมผัสกับท่านว่าท่านอยู่ในระดับไหน นะฮะเพราะเราเป็นทนายเรารู้อยู่แล้วล่ะ แต่วิธีการพอเราดูบริบทของทั้งหมดแล้วเนี่ยเรารู้แน่นอนว่าเป็นการจัดฉาก และที่สำคัญที่เราเห็นก็คือว่า เอ่อ เพื่อนผมเนี่ยเป็นผู้ว่าษาเนี่ย บอกว่า เอ่ออาจารย์ ถ้า ถ้าหากอาจารย์ผ่านมาทางยโสธรเนี่ยนะ มากราบหลวงปู่แสงนะ มันเป็นสิริมงคล ปีกว่าแล้วนะ ผมก็จำแค่ชื่อนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะงานเราเยอะ เออแล้วผมก็ดีใจนะ พอเสร็จแล้วเนี่ยพอเห็นคลิปนี้ผมรู้สึก อะไรอ่ะ มันทนไม่ไหวครับ หมอปลานี่เป็นลูกศิษย์ผมนะเป็นลูกศิษย์ผมตอนไหน จำคดีมีดบ้าเอ่อบาสมีดคู่ได้ไหมฮะ ที่นั่นน่ะ คือผมเป็นที่ปรึกษากฎหมายโรงพยาบาลบางนา และเขาชอบ
อยู่ใส่ผิด
เออเขาชอบเขาชอบมันเนี่ย
เพื่อนเขาได้บ่นี่นะหลวงปู่เขานี่เพื่อนเขา
ว่ามันเนี่ยใจใจกล้ากล้าถึงใช่ไหม เอาเงินไปให้แสนหนึ่ง
อืม
หมอปงหมอปลาเนี่ยเขาก็เลยเอา
หาบอกคุยกับมอสคุยกับมอส
ดอกไม้เนี่ย รวมทั้งไฟสารด้วยเนี่ยเอามาไหว้ผม
มอสเปิดเลย มอสอยู่หน้าประตูเป็นติดกุญแจ
โคตรหนักไปดูครับดูภาพเก่าได้เลย นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ต่อหน้าสื่อไงเราก็เลยรับแต่ว่าผมไม่ได้ก็ไปสูงสิงอะไรมากแต่ผมก็ดูพฤติกรรมอยู่นะ
เดี๋ยวจะไป ไปตรงหลวงปู่ตัว
แต่ว่าวิธีการเนี่ยถามว่าชอบไหมก็ไม่ชอบ
มานั่นก็ได้มาตรง อะไรเงี้ย
แต่ว่ามันยังไม่มีเวลาจังหวะและโอกาส
แล้วได้ การมันไม่เกิด
จะไม่เกิดวันนี้เนี่ย
เอาไปใส่
เอ่อเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นวิบากกรรมหลวงปู่
พระเจ้าอยู่ใส่ตอนนี้
นะครับซึ่งผมเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยครับ
อยู่หน้าหลวงปู่
ก็ไม่อยากให้เศษกรรมนี้ติดไปกับหลวงปู่ด้วย
เออเออโอเค
นะครับ ในใจของผมเนี่ยผมไม่อยากดำเนินคดีเขาหรอก ผมให้พอผมพูดไปเนี่ยเดี๋ยวคนก็ไปจัดการเขาเองแหละ ไม่ต้องเป็นผมหรอกไม่ต้องเป็นคือถ้าผมมาทำเนี่ยนะ
พี่นพเลย
ทุกคนจะ
โอ้ไม่ไม่ให้ผมเป็นคนให้ข้อมูลผมให้ข้อมูล
แล้วแล้วมันจะไม่ไม่อ๋อไม่ต้องทำเดี๋ยวผมพูดไปเนี่ยคนก็จัดการของเขาเองแหละ
พี่นกบอกโยนหากูอีก
นะเพราะว่าเพราะไงเพราะว่าหลวงปู่ท่านสำเร็จอรหันต์แล้วเนี่ยท่านมีเศษกรรมเหมือนกับพระโมคคัลลานะ เราคิดอย่างนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเนี่ยเป็นชาวพุทธเราเป็นสายกรรมฐานเนี่ย สิ่งพวกนี้ ท่านไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวไม่ข้องไม่มียินดียินร้ายเป็นของสมมุติหมดเลยเพราะฉะนั้นอย่าให้ท่านเข้ามาแปะเปื้อนเลย นะครับจิ้มขี้เหม็นเปล่าๆผมคิดอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังแต่ว่า
ผมไปรับญาติ หลวงปู่มาก่อนญาติ